สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พบกับป้าหน่อยเช่นเดิมนะคะ วันนี้ป้าจะมาสอนชงเมนูแดงโซดาและเขียวโซดานะคะ เมนูนี้ก็เป็นเมนูดับกระหายคลายร้อนนะคะ หน้าร้อนก็เริ่มเข้ามาแล้วนะคะ เป็นเมนูขายดีช่วงนี้เลยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ สำหรับแก้วนี้ก็เป็นแก้ว ยี่สิบ ออนซ์นะคะ ราคาขายอยู่ที่ ยี่สิบ บาทนะ น้ำแดงค่ะ ใช้ที่ สามสิบ มิลลิลิตร ค่ะ เดี๋ยวเราชงไปพร้อมๆกันเลยนะคะ น้ำเขียวน้ำแดงนะ ต่อมาเป็นน้ำเขียวค่ะ ใช้ที่ สามสิบ มิลลิลิตร อัตราส่วนของสอง สองเมนูนี้ก็เป็น อัตราส่วนที่เท่ากันเลยนะคะเพื่อนๆ ป้าจะให้ดูจุกโซดานิดนึงนะคะเพื่อนๆ มีเพื่อนๆหลายท่านถามเข้ามาว่าโซดาใช้ไม่หมดแล้วเนี่ยมีวิธีเก็บรักษาเขายังไงนะคะ เราใช้จุกยางแบบนี้ค่ะ ปิด อ่า ปิดขวดโซดาแล้วก็เก็บไว้ในถังน้ำแข็งนะคะ นี่นะคะเป็นจุกยางนะ จุกนี้ก็สำหรับปิด อ่า ใช้ปิดพวกขวดไวน์อะนะคะเพื่อนๆ เราใช้ใช้แบบนี้ได้เลยนะคะ ดึงก้านด้านบนลงนะคะ แล้วก็เก็บไว้ในถังน้ำแข็ง ถ้าเอาไว้ด้านนอกเนี่ย ความดันของ เอ่อ ตัวโซดาเนี่ยเขาจะดันแล้วก็พุ่งออกมาได้นะคะเพื่อนๆ ต่อมาเราใช้น้ำโซดาค่ะ ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ ใช้เท่ากันเลยนะคะ สำหรับน้ำเขียวและน้ำแดงนะ อ่า ต่อมาน้ำแดงก็ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ ชงง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ อ่า น้ำหวานแล้วก็โซดาเท่านั้นเองนะคะ ชงให้เข้ากันแล้วก็เตรียมน้ำแข็งได้เลยค่ะ น้ำแข็งเราก็ใช้ที่พูนแก้วนะคะ แก้ว ยี่สิบ ออนซ์นะ เทน้ำลงไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูคลายร้อนหวานหอมซ่าชื่นใจค่ะ สำหรับสองแก้วนี้ก็ชงง่ายมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ถือว่าเป็นเมนูขายดีหน้าร้อนนะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสูตรการชงวิธีการชงก็สอบถามป้ามาได้ที่คอมเมนต์นะคะ ป้ายินดีตอบให้ค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ขอสูตรไว้ รอป้าทำคลิปนิดนึงนะคะ ให้เพื่อนๆดูไปพร้อมกันนะ สำหรับวันนี้ก็จบลงแล้ว ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ